ไม้นี้นะคะ ไม้นี้ที่กดลงเนื่องจากว่า เราดูกราฟ ตรงโซนเนี้ยไม่มีแนวรับเลย นะคะ ก็เลยคาดการณ์ว่าถ้ากราฟมันจะ ลงตาม เส้น SMA 4 อ่ะ มันก็สามารถลงได้ นะคะ เพราะมันไม่มีแนวรับ แต่ถ้าจะขึ้นไปก็ขึ้นไปได้เหมือนกัน อันนี้ก็ชนะไปแบบเสียวๆนะคะ ดูเทรนใหม่ อันนี้ดูจากกราฟเนาะ กราฟปกติ ลงมาเรื่อยๆนะคะลงมาเรื่อยๆตัวนี้ปิดโดจิ แล้วอยู่ดีๆ กราฟก็ขึ้นไปเป็นแท่งยาวนะคะ แท่งยาวแล้วก็ทิ้งไส้นิดนึง แล้วก็เราดูแนวด้วยตะกี้เราซูมดูแนว จริงๆแล้ว ถ้าเกิดมันขึ้นมาถึงตรงนี้แนวสีฟ้าเนี่ยก็ถือว่าจะดี แต่ว่ามันถึง ขึ้นมาถึงเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ ก็เป็นการ กดกระชากราคานิดนึงนะคะ พอ หมดเวลาแท่งเทียนของแท่งเทียนสีเขียวเราก็กดลงทันที นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคการกดกระชากราคา นะคะ ด้วยแรงของกราฟที่ไม่แรงมาก กราฟมีการขยับตัวเรื่อยๆแต่ว่าขยับตัวไม่แรงมากนะคะ ก็สามารถกดได้ ไม้นี้ชนะไปนะคะ